นี้เองเป็นที่มาบรรจบระหว่างสองมหาสมุทรคือมหาสมุทรอินเดียซึ่งมีกระแสน้ำอุ่น
กาบ
และมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งเป็นกระแสน้ำเย็น
ยาว ครับเราจะเห็นเส้นนะเส้นของกระแสน้ำ
เมื่ออุ่นกับเย็นมาเจอกันก็เกิดการแปรปรวน
นะครับ
มีคลื่นลมโดยเฉลี่ยประมาณ 200 วันต่อปี
เส้นยาวนะครับ กระแสน้ำเจอ
โดยถ้านักเดินเรือสำเภาในสมัยนั้นไม่ลดใบเรือลงขณะแล่นผ่าน Cape of Storm ก็ทำให้ใบเรือฉีกขาดหรือเสาใบเรือหักได้ และในทำนองเดียวกันถ้าลดใบเรือลง เรือก็จะเสียการทรงตัวและถูกน้ำและลมพัด
นั่นแหละฮะถ่าย
เข้ามาชนกับหินโสโครก
แปลก
ทำให้เรืออับปางมานักต่อนักแล้ว แต่ในปัจจุบันเรือเดินสมุทรทุกลำใช้เครื่องยนต์ที่มีกำลังมหาศาลก็สามารถที่จะแล่นผ่าน Cape of Storm ได้อย่างปลอดภัย
ตัวอย่างที่ไม่มีเลย
และก็เป็นที่มาของชื่อใหม่ในปัจจุบันก็คือ Cape of Good Hope ซึ่งหมายถึงแหลมแห่งความหวังดีหรือแหลมแห่งความโชคดี ใกล้ๆ Cape of Good Hope นี้ก็คือ Cape Point เป็นเส้นแบ่ง เขตของสองมหาสมุทรโดยใช้ปลายแหลมที่ยื่นออกไปเป็นตัวกำหนด ในวันที่มีอากาศดี คลื่นลมสงบ ท่านสามารถที่จะเห็นเส้นของสองมหาสมุทรที่มาบรรจบกัน และถ้าสังเกตให้ดีๆ มหาสมุทรอินเดียจะออกเป็นสีเขียว ขณะที่มหาสมุทรแอตแลนติกจะออกมาเป็นสีน้ำเงิน ขณะนี้ผมอยู่กับเพื่อนของผมคุณเจฟนะครับกลาง มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับซึ่งอยู่ตรงปลายแหลมสุดของเมืองเคปทาวน์นะครับเมืองเคปทาวน์เป็นเมืองที่มีสองมหาสมุทรมาบรรจบกันนะครับก็คือมหาสมุทรอินเดียฝั่งบ้านเรานั่นแหละครับแล้วก็มีแผ่นดินของทวีปแอฟริกานะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับขณะนี้เรากำลังตกปลากันอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกคุณเจฟเพื่อนผมนี่เป็นคนที่รักกีฬาการตกปลาเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็คุณเจฟของเขาเอาผมนี่พาผมมาตกปลาที่มีชื่อว่าปลาสนุกนะครับซึ่งเป็นปลาที่หาได้ค่อนข้างจะง่ายใน บริเวณแถบมหาสมุทรแอตแลนติกโดยเฉพาะยิ่งบริเวณเคปทาวน์แห่งนี้นะครับแล้วที่เราตกกันก็ใช้สาย handline นี่แหละครับ สายประมาณ60 ปอนด์ใส่นิ้วกันบาดนิ้วมือนะครับเพื่อตกปลาสนุกก็เชิญท่านผู้ชมตามมาดูครับว่าวันนี้เราจะตกปลาสนุกกันได้มากมายขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ การตกปลาชนุกนะครับตามสไตล์ของชาวเมืองเคปทาวน์นั้นเขานิยมที่จะตกปลาชนิดนี้กันนะครับในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนถึงช่วงเดือนประมาณกรกฎาคมของทุกปีนะครับและการตกปลาชนุกนั้นก็ใช้เวลาเพียงแค่ 3-4 ชั่วโมงนะครับในช่วงเช้าเท่านั้นเองนะครับเพราะเป็นช่วงที่มีกระแสน้ำค่อนข้างที่จะราบเรียบที่สุดนะครับในช่วงบ่ายนั้นก็จะมีกระแสลมแล้วก็คลื่นค่อนข้างที่จะใหญ่ไม่เหมาะสมกับการตกปลาประเภทนี้นะครับ ปลาชนุกเป็นปลาที่หากินเป็นฝูงนะครับแล้วก็เดินทางไปในเส้นทางเดียวกันนะครับมีลักษณะคล้ายๆกับปลาสากหรือปลาอินทรีบ้านเราวิธีการตกก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใช้สายเอ็นที่มีแรงดึงประมาณ60ปอนด์หรือประมาณ25กิโลเกี่ยวกับเบ็ดตัวค่อนข้างที่จะโตนะครับขนาดประมาณ 2-3 โอ และเหยื่อที่ใช้นั้นก็เป็นตระกูลปลาที่เรียกกันว่าเจ้าปลาซาร์ดีนที่เราพบกันในปลากระป๋องต่างๆนั่นแหละครับ เจ้าปลาที่ใช้เป็นเหยื่อนะครับก็ถูกสั่งเข้ามาจากประเทศโมซัมบิกซึ่งอยู่ทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียเพราะว่าบริเวณชายฝั่งประเทศแอฟริกาใต้รวมไปถึงประเทศนามิเบียนั้นไม่อนุญาตให้ใช้ตะข่ายหรืออวนในการจับปลานะครับปลาทุกตัวที่มีขายอยู่ในภัตตาคารหรือตามตลาดทั่วไปนะครับจะมาจากการตกด้วยสายหรือด้วยคันเบ็ดทั้งสิ้นนะครับที่เขาเรียกกันว่า line fish นั่นเอง
Try 8 fathoms. Try 8 fathoms first.
สำหรับความลึกในการตกเจ้าปลาชนุกนี่ก็เพียงแค่ 10-15 เมตรเท่านั้นเองนะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับก็คือปลอกนิ้วมือนะครับซึ่งจะต้องสวมใส่เอาไว้นะครับเพราะว่าปลาชนุกนั้นมีน้ำหนักตั้งแต่ 3 5 ถึง 7 กิโลนะครับแล้วก็เป็นปลาตระกูลที่เรียกกันว่าปลาหางแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปลาติดสายเบ็ดนะ ครับก็จะต่อสู้
Just turn around this side, all right, yeah?
อย่างรุนแรง
Let me see your
ถ้าเราไม่มีปลอกนิ้วนะครับก็จะทำให้สายเอ็นนั้นบาดเข้าไปในนิ้วมือของเราได้นะครับชาวเรือทุกคนที่ออกไปตกปลาชนุกนั้นก็จะมีเจ้าปลอกนิ้วเนี่ยแหละครับเป็นอุปกรณ์สำคัญในการตกปลา บริเวณที่เราตกปลาอยู่นะครับก็สามารถจะมองเห็นสัญลักษณ์ของเมืองเคปทาวน์นั่นก็คือภูเขาโต๊ะหรือที่เรียกกันว่า Table Mountain ก็เป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ของการเดินเรือในสมัยก่อนนะครับเมื่อเดินทางเข้ามาสู่ทวีปแอฟริกาตอนใต้แล้วก็จะมองเห็นภูเขาโต๊ะหรือ Table Mountain ที่ใช้เป็นหมายในการเดินเรือ และช่วงระหว่างรอตกปลาชนุกนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูก็สามารถที่จะพบเห็นเหล่านกนางนวลหลายขนาดด้วยกันนะครับรวมไปถึงเจ้าแมงกะพรุนซึ่งมีอยู่มากมายบริเวณรอบเรือของเรา ทุกๆเช้าในฤดูกาลล่าปลาชนุกนะครับก็จะมีเรือออกมาตกปลากันจำนวนนับร้อยลำเลยทีเดียวนะครับเท่าที่สอบถามมาหลังจากการตกปลาเสร็จแล้ว เรือทุกลำก็ต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ประมงนะครับถึงจำนวนตัวของเจ้าปลาชนุกที่ตกได้ แล้วก็น้ำหนักโดยประมาณนะครับ เท่าที่ทราบมานะครับวันวันหนึ่งก็จะมีน้ำหนักของเจ้าปลาชนุกที่ถูกตกขึ้นนั้น มีน้ำหนักถึง 2-3,000 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับและเจ้าปลาชนุกเหล่านี้ก็จะถูกนำไปขายที่ตลาดกลางนะครับแล้วก็ถูกส่งไปขายทั่วประเทศของแอฟริกาใต้เลยทีเดียว ลักษณะการกินเหยื่อของฝูงปลาชนุกนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆที่เราเรียกกันว่านาทีทองนะครับถ้ามีเจ้าปลาชนุกติดสายสายหนึ่งแล้วครับสายอื่นๆที่ปล่อยอยู่นะครับก็เตรียมตัวได้เลยครับเพราะว่าเจ้าปลาชนุกนั้นมากันเป็นฝูง แล้วก็จะรุมกินเหยื่อทุกเหยื่อนะครับที่อยู่ในบริเวณนั้น เพราะฉะนั้นการปลดปลาเพื่อจะปล่อยสายลงไปใหม่นะครับจะต้องเร่งรีบแล้วก็ให้เร็วที่สุด
F
วิธีการที่เขานิยมกันก็คือเมื่อปลาขึ้นมาแล้วจะโยนเข้าใต้แขนนะครับแล้วก็ใช้การหักคอนะครับเพราะว่าจะมาปล่อยเจ้าปลาชนุกดิ้นอยู่บนเรือก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ครับเพราะว่าปลาชนุกนั้นเป็นปลาที่มีฟันแหลมคมนะครับแล้วก็สัญชาตญาณของมันเมื่อมันขึ้นมาแล้วมันจะงับทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยทีเดียว
Eh? Must be a big one. You get this rod out the way out. Huh? That's our big snook. Hey.
สำหรับเรื่องราวของการตกปลาสั้นๆของผมในคราวนี้นะครับเราออกมาเพียงแค่ 3 ชั่วโมง เราสามารถจะตกเจ้าปลาชนุกได้กว่า 15 ตัวนะครับถ้าจะคิดน้ำหนักรวมแล้วก็ประมาณ 40-50 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งทางคุณเจฟเพื่อนของผมบอกว่าวันนี้เป็นวันที่แย่มากของการตกปลาของเขา เพราะปกติแล้วคุณเจฟจะหาปลาได้น้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัมขึ้นไปทุกวันในช่วงฤดูการตกปลาชนุกนี้ คุณเจฟได้บอกนะครับว่าท่านผู้ชมชอบแล้วก็รักในการตกปลาอย่างนี้นะครับ วันหน้าคุณเจฟจะมีทีเด็ดพาพวกเราไปชมวิธีการตกปลาแบบแปลกๆตามสไตล์ของชาวแอฟริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าปลาฉลามหัวค้อน ปลาเรดโรมันและปลาชนิดอื่นๆอีกมากมาย สำหรับวันนี้กับผมและทีมงานส่องโลกพิศวง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
What? They got line. You want
Yeah.